สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับผมบูมมัตตบานะคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ผมก็มี Ford Ranger Raptor มาให้ชมกันนะผมวันนี้เขาก็มาทำ detailing wrap ใสภายในนั่นเองคุณผู้ชม นี่อยู่ในห้องเขาเรียกว่า Treasure of Dream นะครับผมที่เราทำเป็นห้องสำหรับ wrap นะครับผม wrap ใส wrap สีนะครับผม wrap ใสกันรอย wrap ใสภายในต่างๆนั่นเองนะคุณผู้ชมครับก็อันนี้ก็คือมัน wrap ใสกันรอยภายในเพราะว่า Ford Raptor เนี่ยตัวใหม่นะสองพันยี่สิบสอง ข้างในเนี่ยมันตัดเขาเรียกว่าตัดตัวเป็นเป็น piano black เยอะมากครับผมฉะนั้นเล็บเราขูดเนี่ยก็เป็นรอยแล้วนะก็เดี๋ยวไปชมกันนะผมว่า wrap ใสออกมาจะปกป้องยังไงบ้างแล้วก็มีส่วนไหนบ้างแล้วก็จะสวยไหมครับ และยังเงาอยู่ไหมครับไปชมกันเลยฮะแฮ่ ครับคุณผู้ชมครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะผมว่าเนี่ยตัว Ford Ranger Raptor เนี่ยครับผมก็จะมีเป็น Piano Black เยอะมากๆนะผมเป็นตัวตรงจอนะครับผมเป็นตัว trim ตรงแอร์นะครับผมแล้วก็เอ่อตรงหัวเกียร์ตัวปรับโหมดต่างๆครับแต่สิ่งที่ผมจะมารีวิวเพิ่มนะครับตัวระบบใหม่นะครับผมของทาง Raptor ตัวใหม่ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาจะมีระบบ Drive Mode ขับขี่นะครับผมก็เป็นเอ่อ โฟร์ เอช โฟร์ แอล นะครับผมแล้วก็ โฟร์ Auto นะครับผมเป็นขับสี่นะครับผมแล้วก็มีตัวขับสองด้วยครับเราเลือกกดปรับโหมดได้นะครับผมแล้วก็ตัวโหมด snow ตัวโหมดลุยทรายต่างๆนะครับผมปรับเสียงท่อต่างๆนะครับผมมีครบครันนะครับผมในตัวปรับตรงพวงมาลัยด้วยครับผมแล้วก็ตรงปรับตรงตัวคอนโซลตรงกลางนะครับคุณผู้ชม สิ่งที่ผมอยากจะเพิ่มความเท่ของ Raptor นะครับผมนี่นะครับผมนี่นะครับผมช่องเอ่อเขาเรียกว่า เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมให้มาหกช่องเนี่ยครับผมไว้สำหรับอะไรสำหรับผมว่าถ้าเกิดเราจะ ใส่สปอตไลท์ใส่ตัวสลิงใส่ตัวระบบต่างๆ เป็นระบบไฟนะครับผมหรือระบบ auto ต่างๆ แล้วหาที่ใส่สวิตช์นะครับผมทาง Raptor เขาทำมาให้แล้วนี่ครับผมโอ้โหเวลากดนะ เรา on เหมือนเรา on ในเครื่องบินเลยครับเวลาปิดแล้วปุ๊บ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 ดูเสียงโอ้โหโอ้โหนะครับผมเท่มากๆนะครับผมแล้วก็ on ไฟรถซะหน่อยนะครับเท่เพื่อความเท่นะครับผม อ่า Raptor Ford Performance แข็งแกร่ง ดุดัน ไม่เกรงใจใคร